สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปครับ พระวัดเงินคลองเตยครับ พระสังกัจจายน์วัดเงินคลองเตยครับ ผู้ชมผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ชมและฟังด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นครับ นี่ครับเป็นพระวัดเงินคลองเตยครับ เป็นพิมพ์สังกัจจายน์ครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ พระวัดเงินคลองเตยประมาณ200 ปี 200 กว่าปีครับ ครับ เป็นพระกรุนะครับ ครับ เป็นพระกรุครับ ครับ ตามข้อสันนิษฐานของผมนะครับ เข้าใจว่านะครับ ฟังดีๆนะครับ เข้าใจว่าเป็นชาวมอญครับ พระชาวมอญสร้างไว้ แต่ปัจจุบันวัดเงินคลองเตยเนี่ยเป็นสถานที่ท่าเรือคลองเตยแล้วครับ สมัยก่อนมีวัดครับ ตามข้อสันนิษฐานของผมนะครับ คงจะเป็นพระชาวมอญนะครับ พระชาวมอญครับ พระพุทธทางชาวมอญครับ ที่สร้างเอาไว้ครับ เป็นลงกรุไว้ครับ เป็นนี่เป็นพระกรุนะครับ พระกรุท่านต้องดูนะครับ ความเก่าต้องเป็นหลักเป็นเกณฑ์นะครับ ครับ ครับ บางองค์ก็มีฟองเต้าหู้ครับ สวยครับ เก่าๆเขื่อๆครับ แต่ความเข้าใจของส่วนตัวผมนะ เจ้าของเดิมเขาเนี่ย คิดว่าท่านก็อาจจะทำความสะอาดมาบ้างนะครับ เราก็ไม่ทราบได้นะครับ เพราะเราได้มาสภาพอย่างนี้เราจึงมานำมาลงให้ท่านดูครับ ดูและได้ชมพิจารณาไปด้วยกันครับ เรียนรู้ไปด้วยกันครับ ครับ ใครมีอย่างนี้เอามาลงนะครับ เอามาลงครับ มีหูก็ไม่มีหูครับ มีพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กนะครับ มีหลากพิมพ์อยู่นะครับ วัดเงินคลองเตย แต่เราจะลงแค่2พิมพ์ครับ สังกัจจายน์พิมพ์ใหญ่กับพิมพ์กลางครับ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ ใครมีพระอย่างนี้เอามาช่วยกันลงนะครับ ครับ อย่าให้พวกมิจฉาชีพเขาเอาพระเก๊มันเขาทำขึ้นมาเองนะครับ ครับ มาทำขึ้นมาแล้วมาสร้างสตอรี่ครับ มาเบี่ยงเบนความเป็นจริงนะครับ พระของเราเก่าๆแท้ๆนี่ครับ มันอาจจะตีของเราเก๊ก็ได้นะครับ อาจจะนะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ เรียนรู้อย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ พิจารณาอย่างเข้าใจครับ ผมตั้งข้อควรสังเกตให้ท่านดูได้ชมครับ พิจารณาไปด้วยกันครับ ช่วยกันครับ สังคมนี้จะได้ดีขึ้นครับ เพราะปัจจุบันก็ไม่ธรรมดาแล้วครับ ท่านต้องไปเรียนรู้เองนะครับ ครับ หลอกลวงต้มตุ๋นก็เยอะนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ครับ ครับ ผมไม่ได้ถืออยู่ไกลๆให้ท่านดูนะครับ เขาบอกซื้อมาแพงๆครับ พระผมชอบอยู่ใกล้ๆกล้องให้ท่านชมครับ ผู้ที่เขาเป็นเขาจะได้พิจารณาได้ด้วยสติและปัญญาของเขาเองครับ อย่าไปฟังเขาเล่าจำเขามานะครับ เข้าทางเขาหมดละครับ พวกบางคนผมก็น่าสงสารครับ บางคนนะครับ ซื้อแต่พระเก๊เข้าไปเก็บในบ้านครับ แพงๆด้วยครับ ของดีๆไม่ราคาไม่แพงมันก็ไม่ซื้อครับมันจะฟังแต่สตอรี่ครับ แต่เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับ ผมไม่ได้ไปด่าใครนะครับ ผมเพียงพูดเปรียบเปรยครับเป็นข้อเปรียบเทียบครับเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะครับให้ท่านใช้สติและปัญญาในการพิจารณาครับ อย่างละเอียดและถี่ถ้วนครับท่านจึงจะได้พระแท้ครับนี่ครับถ้าอย่างนี้ของใครก็แท้นะ ไม่ใช่แท้ที่ผมถืออยู่องค์เดียวนะครับ ครับท่านต้องพิจารณาด้วยนะครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดเลย มันใช่หรือไม่ ถ้าใช่ท่านก็เล่นตามผมนะครับ ถ้าไม่ใช่ก็ให้ท่านปล่อยวางไว้ ครับครับ สติมาปัญญาเกิดครับ ครับใช้สติและปัญญาในการพิจารณาครับถี่ถ้วนครับพระผมชอบอยู่ใกล้ๆกล้องให้ท่านชมนะครับ ชมนะครับคนที่เขาเป็นจริงเขาจะได้รู้ครับพิจารณาครับการยุบย่นย่ออย่างนี้มันทำได้ไหมครับ ครับ ไม่ใช่เป็นเนอๆก้อนๆใหม่ๆอยู่สวกๆอยู่มันบอกพระเป็นแท้บางองค์40-50 ปีก็ไม่ใช่หรอกครับ แค่10 20 30 ปีเท่านั้นแหละครับที่มันทำเลียนแบบขึ้นมา สมัยก่อนไม่มีซิลิโคนครับมันเก๊ไม่เหมือนครับแต่ปัจจุบันนี้มันเก๊ได้เหมือนครับแต่ความเก่ามันไม่ได้ครับ ก็มีหลายอาจารย์นะครับ ครับผมเห็นอยู่ครับแต่ผมไม่สามารถจะไปท้วงติงใครได้ครับเป็นสิทธิส่วนบุคคลของใครของมันครับ ครับท่านที่จะสะสมของแท้ท่านต้องมีสติครับ ก่อนจ่ายสตางค์นะครับพิจารณาด้วยกันครับเรียนรู้ไปด้วยกันครับ สิ่งที่มันยังอยู่ในซ่อนในพรมนะครับในใต้พรมยังอยู่เยอะๆนะครับ เขาจับเป็นกลุ่มเป็นแก๊งเป็นก๊วนนะครับ แล้วก็สร้างสตอรี่ขึ้นมาครับ ครับท่านต้องพิจารณาอย่างมีสตินะครับ ก่อนจ่ายสตางค์นะครับนี่ครับ พระอย่างนี้ถึงจะแท้ครับ การยุบย่นย่อเห็นไหมครับธรรมชาติสิ่งเหล่านี้เนี่ย ครับ การยุบย่นย่อครับความเหนอะขององค์พระนี่ครับ ท่านดูครับความแห้งครับ แห้งไหมครับ ครับชมครับฟังอย่างเข้าใจนะครับฟังอย่าง ชมและฟังอย่างเข้าใจครับเรียนรู้อย่างเข้าใจนะครับ คนที่เป็นมีคนเป็นเขามีเขาเป็นมีนะครับเขารู้ได้นะครับจะเขาจะพูดหรือไม่ มันอยู่ที่สิทธิส่วนบุคคลเขาก็นะครับ ดูและชมครับความเก่าต้องเป็นหลักเป็นเกณฑ์นะครับ ความแห้งครับ ของพระเนื้อผงนี่ครับ ครับ ดูครับ ดูครับดูสิ่งต่างๆครับมวลสารประกอบในองค์พระนี่ครับนี่ครับ จะเป็นอะไรท่านไปดูนะครับไม่ใช่อัฐินะครับ เป็นหินน้ำไหลหรือไม่หรือยังไงท่านต้องไปหาดูเองครับ หาข้อมูลเองครับดูความเก่าดูพิมพ์ทรงให้มันถูกต้องครับความอายุของ วัสดุการผสมนะครับ200 กว่าปีหรือประมาณ200 ปี200 กว่าปีนี้ มันก็แตกต่างจากพระใหม่ครับทำใหม่ยังไงก็ไม่เหมือนแล้วครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับนี่คือวัดเงินคลองเตยพิมพ์ใหญ่ครับ พิมพ์เล็บมือครับ ครับเหมือนเล็บมือไหมครับนี่ข้อมือนิ้วโป้งมือเราเนี่ยครับ คนใหญ่ๆเขาเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านดูถ่ายทำข้างหลังให้ท่านดูนะครับการยุบย่นย่อความเก่าความแห้งครับ ต้องดูเป็นหลักเป็นเกณฑ์นะครับผมไม่ได้ถืออยู่ไกลๆแล้วบอกว่าพระผมซื้อมาแพงๆไม่ใช่นะครับ ครับ ครับ ผมไม่ได้สร้าง story อย่างนั้นนะครับ story ผมคือก็อยู่ใกล้ๆกล้องครับ ให้เขาพิจารณาได้ตัวเขาเองครับทุกท่านที่พิจารณาได้เองนะครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับครับระวังนะครับ story ต่างๆมันเยอะนะครับ อย่าเข้าทางเขานะครับ ผม ให้ข้อควรสังเกตที่พึงระวังครับ ผมไม่ได้ไปเจาะจงด่าว่าใครละครับไม่มีสิทธิ์ครับผมไม่ละเมิดสิทธิ์ใครครับ ครับดูครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ อย่างนี้ของใครก็แท้ครับ ไม่ใช่แท้ที่ผมถืออยู่องค์เดียวนะครับ ครับ ผมเหลืออยู่2องค์เท่านั้นแหละครับ2รุ่นนะครับสังกัจจายพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์กลางครับ ครับวัดเงินคลองเตยครับปัจจุบันเป็นท่าเรือคลองเตยนะครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับมาชมด้านหลังกันดีกว่าครับ นี่ครับเห็นไหมครับรอยนิ้วมือกดนี่ครับนี่ครับผมแสดงให้ท่านดูนะครับเห็นไหมครับ ก็กดลงครับกดลงมาพิมพ์เพื่อให้พระชัดนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ เป็นข้อมือเดียวนะครับ ข้อมือเดียวครับนี่ครับชมอย่างเข้าใจครับ ดูอย่างเข้าใจครับความเก่าครับ นี่ครับความเก่ามันทำไม่ได้หรอกครับ ของเก๊ของเลียนแบบเนี่ย มันก็ได้ไม่มีความเก่าครับอาจจะทำได้เหมือนครับตั้งแต่ปี35 36มันมีซิลิโคนเข้ามาครับ แต่ทุกอย่างมันทำไม่ได้ครบหรอกครับมันพรางตาได้แต่สำหรับคนไม่เคยเห็นของจริงครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยครับ ครับพิจารณาอย่างเข้าใจครับ นี่ครับวัดเงินคลองเตยครับ ผมเหลืออยู่แค่2พิมพ์ครับแต่สมัยก่อนผมก็ได้จำหน่ายจ่ายแจกไปเยอะแล้วครับ พิมพ์ซุ้มคอต่างๆก็มีครับเยอะครับเยอะมากครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับแต่ได้จำหน่ายจ่ายแจกไปหมดแล้วครับ เหลือไว้แต่พิมพ์ที่ผมชอบส่วนตัวผมนะครับคือพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์กลางครับ ครับ วัดเงินคลองเตยครับสังกัจจายไม่มีหูครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ครับ มีเยอะอยากพิมพ์อยู่ครับวัดเงินคลองเตยเป็นพระกรุนะครับ พระ200กว่าปีนะความเก่าอย่าให้เขาโกหกนะครับ ครับอย่าให้เขาโกหกนะครับอย่าให้เขาโกหกต้มตุ๋นเรานะครับ ดูและฟังอย่างเข้าใจครับมาดูขอบข้างกันครับ เห็นไหมครับ การยุบย่นย่อมันจะไม่เหมือนกันทุกองค์นะครับ ถ้าเป็นเหมือนกันทุกองค์นะเป็นพระโรงงานหรือไม่ท่านต้องไปพิจารณาเองนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับผมหมุนรอบๆเลยครับเห็นไหมครับเป็นเหมือนหนังช้างไหมครับ ครับครับมันยุบย่นย่อครับ พระนี่ครับความเก่าเขามีครับการยุบย่นย่อต่างๆครับความเก่าครับ ครับโมเลกุลต่างๆก็ต้องดูนะครับ พระบางองค์ก็เขอะๆครับเปื้อนๆครับอยู่ในกรุครับ ครับบางองค์ก็คราบฟองเต้าหู้เต็มเลยครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายทำให้ท่านดูครับ ดูองค์นี้ก่อนครับชมและฟังอย่างเข้าใจครับนี่ครับขอบข้างครับ ด้านหน้าครับต่อครับ นี่ครับ พระเนี่ย เป็นพระที่ถูกลืมนะครับ ครับ เขาไม่มีปัญญามีหรือยังไงเราไม่ทราบได้นะครับ แต่พระนี่มันไม่มีแล้วครับมันหายไปจากตลาดแล้วครับ ผมก็อยู่ไม่ค่อยได้พบเจอแล้วครับแต่ก่อนผมก็เดินหาดูอยู่ครับหาซื้อหาเช่าครับ ปัจจุบันนี้ไม่เห็นแล้วครับ ส่วนผู้มีบารมีมีเงินมีทองครับ คนที่เขามีอันจะกินนะครับเขาเก็บเขาไม่ได้ใครดูครับ ถ้าใครมีอย่างนี้โปรดกรุณาเอาเรามาลงช่วยกันครับ ครับ อย่าให้เขาสร้างสตอรี่มาตีพระเก่าพระ เก็บเก่าของพวกเราเนี่ยเป็นของเก๊นะครับ ครับดูครับพระใหม่ๆอยู่มันทำขึ้นมาแล้วมันยังสวกๆอยู่ยังใหม่ๆสดๆอยู่เลย มันบอกพระ40 ปี50 ปี มันใช่หรือไม่ท่านต้องดูให้ดีนะครับ ดูความแห้งเป็นหลักเป็นเกณฑ์ครับนี่พระ200 ปีครับ200 กว่าปีครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับตามสันนิษฐานและข้อสันนิษฐานของผมส่วนตัวนะครับ ไม่เกี่ยวกับใครนะครับ ไม่มีหนังสือยืนยันนะครับข้อยุติที่ยุติแน่นอนไม่มีครับนี่เป็นพระกรุครับเขาได้พบเจอสมัยนั้นนะครับ หลายสิบปีที่ก่อนมานะครับ ก่อนที่จะรื้อเป็นทำเป็นท่าเรือครับเป็นวัดเก่าแก่ครับพระพบเยอะพระพบพระเยอะนะครับ ในกู่ต่างๆครับดูและชมอย่างเข้าใจครับมีหลายพิมพ์นะครับ ครับท่านต้องดูความเก่าเป็นหลักเป็นเกณฑ์ครับครับบางองค์ที่มันแท้เนี่ยมันมีภาพฟองเต้าหู้ครับให้เราเห็นเลยครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ครับฟังอย่างเข้าใจนะครับเรียนรู้อย่างเข้าใจนะครับมีวัดเงินคลองเตย พิมพ์สังกัจจายไม่มีหูครับเป็นพิมพ์นิยมครับไม่มีหูและมีหูครับ ก็นิยมหมดแล้วครับแต่จะยังนิยมยังไงครับอยู่ที่ความสวยครับ อยู่ที่ความชอบครับ บางทีเขามีองค์เดียวก็บอกนี่นิยมสุดครับ อย่างนั้นไม่เล่นอย่างนี้ไม่เล่นไม่ใช่นะครับ เล่นนะครับถ้าเป็นของแท้เราต้องสะสมครับ พระนี้อยู่ในบ้านพี่ผู้มีบารมีนะครับ ผู้มีอันจะกินครับผู้คนเขามีสตังค์นะครับ บางคนก็รวยครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ถ้าฟังสตอรี่มากๆกันรวยๆก็ซื้อแต่พระเก๊เข้าไปเก็บไว้นะครับ บางคนนะครับผมไม่ได้ว่าเจาะจงทุกคนนะครับ ครับใครเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นแหละครับครับ ต้องมีสติในการพิจารณาครับ นี่ครับใครมีเอามาช่วยกันลงนะครับ สังกัจจายวัดเงินคลองเตยครับ พิมพ์สังกัจจายไม่มีหูครับ มีทั้งมีหูและไม่มีหูครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะเอามาลงครับพิมพ์กลางครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับเรียนรู้อย่างเข้าใจด้วยนะครับ ฟังดีๆนะครับฟังให้เข้าใจครับ พระไม่มีราคากลางหรอกครับ มันมีแต่คุยที่เราสองคนนะครับ ระหว่างผู้เช่าและผู้ให้เช่าครับ ได้คุยกันตกลงกันได้กันตรงไหนเท่านั้นแหละครับเป็นข้อยุติเท่านั้นครับ สำคัญที่สุดคือท่านต้องดูความเก่า ความแห้งของมวลสารต่างๆนี่ครับพระเนื้อผงครับมันโกหกหลอกลวงเราไม่ได้หรอกครับ มันสร้างสตอรี่มันก็หลอกคนเป็นไม่ได้ครับ ครับ หลอกคนเป็นไม่ได้ครับคนเป็นเขารู้ครับ หยิบแค่ผ่านมือเขาก็รู้แล้วเราแท้หรือไม่จะส่องหรือไม่ส่อง ครับส่องเข้าไปมันจะเป็นความเก่านะครับ พระวัดเงินคลองเตยครับมีค่าฟองเต้าหู้มีครับท่านดูดิครับการยุบย่นย่อต่างๆครับ เป็นทำได้ไหมครับ ถ้าทำได้เอาทำมาหน่อยครับมาทำให้ผมดูหน่อยครับ ครับ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับ ว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่นี่ทันสมัยนี่มันตามความเป็นจริงได้หรือไม่ล่ะครับ ตามความเก่าๆนะครับ หลักฐานเก่าๆครับท่านต้องดูความเก่าครับพระนี่ครับมันมีหนังสือเล่มเก่าๆครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับหนังสือเก่าๆที่มันเป็นพระแท้เนี่ย เขาซื้อเก็บหายหมดแล้วครับ เหลือแต่พระที่เขาทำขึ้นมานะครับแล้วก็ลงหนังสือขายนะครับ ผมไม่ได้เจาะจงว่าใครนะครับใครเป็นทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นนะครับ ครับคือสัจธรรมครับ นี่ครับ ครับทำอย่างไรได้อย่างนั้นครับ ดูครับ คลิปต่อไปเราจะอะไรมาลงท่านติดตามนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ท่านก็กดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะผู้ที่เขาอยากได้ของแท้นะครับ ครับ กดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามด้วยนะครับถ้ามันเป็นประโยชน์นะครับ กดติดตามให้คนที่เขาอยากได้ของแท้เขาจะได้เรียนรู้ได้เลยครับ ครับ ครับอย่าไปหมกเม็ดไว้อยู่นะครับ ดูดีๆนะครับ ดูให้เข้าใจด้วยครับ ครับด้วยความปรารถนาดีครับ และชมครับคลิปต่อไปเราจะเอาพิมพ์กลางมาลงครับ ครับติดตามนะครับถ้าเป็นประโยชน์ครับ ครับสวยไหมครับ ชัดไหมครับ ใช่ไหมครับสวยใช่ชัดกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามด้วยนะครับ ว่าคลิปต่อไปเราจะอะไรมาลง ครับ เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ สวัสดีครับ